สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เลขแม่ FC หนองจอกเนาะ
ค่ะพลาดไม่ได้เผลอไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ แมนครับผม
โอ้เดินดีอยู่ดีแม่
เดินดีครับผม
แต่ว่า อยากเซ่อยากอัน
เปลี่ยนหลักจากหน่อยเนาะ
อยากเปลี่ยนหลักจักหน่อยแต่ก็มาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ยังไงก็มาค่ะ
งวดว่างหันแม่ให้หลักหน่วยบน8กับ1ครับผมไปเข่าหลัก10เนาะพี่น้องเนาะ8ครับผม
<laughs>
ส่วนเลขล่างแม่ให้ หน่วยล่าง3กับ4ก็เข่าตรงๆครับพี่น้องเนาะเข่า 4ครับผม
เนาะ
ครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะเลขแม่ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
โอ้ยากแต่ว่าเพิ่นสิหลุดแต่ว่าคันเพิ่นหลุดก็คือหลุดงวดหนึ่งจั่งซี้แล้วก็มาเดินคือเก่า
แม่นครับผม
ค่ะ แฟนคลับแม่ก็ถามมาหลายเด้อค่ะแต่ว่าก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง
ครับ
FC ที่เพิ่นมีน้ำใจให้แม่เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับขอบคุณ
เพิ่นก็โทรมาเอาเนาะสมุดค่ะ
ครับผม
สมุดบัญชีแม่เพิ่นค่ะ
ค่ะ น้ำชากาแฟคาสมุดปากกาเพิ่นเนาะครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แม่หนองจอกพี่น้องเพิ่นก็รอคอยหลายคอมเมนต์มา
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็ เก่ามาเชียร์เพิ่นก็มาลงให้แล้วเด้อค่ะ
ครับ
บรรยากาศฝนตกปล่อยๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับฝนตกบ่อยๆให้ปล่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กะก้อนที่เบิ่งตัวเลขของแม่ FC หนองจอก
ค่ะ
ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กันน้องเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่หนองจอกเด้อครับผม
ค่ะ
ที่เมตตาให้กับทางน้ำเชียร์หรือเก่ามาเชียร์ครับผมส่งตัวเลขให้พี่น้อง
ค่ะ
FC ครับผม
ค่ะ
เป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับหลายๆเซียนเนาะหาตัวจับมาครับผม
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมก็ได้มาแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตามคำขอ
เลขหลักหน่วยบน
ครับ
หลักหน่วยล่าง
แม่นครับผม
ค่ะ พี่น้องอยากวิ่งกะ ต้องแต่ว่าคันอยากวิ่งนี่ต้องเบิ่งตั้งแต่ ตอนเราลงคลิปแรกเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ คือพี่น้อง FC ที่เพิ่นนั่น คอยติดตามแล้วขอมาตลอดแหม
ครับผม
ค่ะ ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นอาจสิบ่ทันได้ศึกษาเบิ่งว่าเพิ่นเดินดีบ่จั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะก็เบิ่งไปก่อนเนาะ
เบิ่งไปก่อน
ค่ะ
สำหรับพี่น้อง FC เก่าที่น้ำเชื่อว่าเพิ่นก็มีสถิติแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม เอานี่เป็นบรรยากาศเด้อครับผมร่มรื่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับงวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วเด้อครับผม
ค่ะ
ให้มาแล้ว หลักหน่วยบน2กับ0ครับผม
ค่ะ
2กับ0หลักหน่วยล่างครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
6กับ7ครับพี่น้องครับผม
ค่ะ 6 กับ 7
6กับ7 พิจารณาเบิ่งเอาครับผม
เอ้า พ่อร้องเขาเจ้าโทรมาหลายเป็นจั่งใดก่อเดี๋ยวนี้
พ่อร้องตอนนี้เก่ามาเชียร์กับท่านได้โทรไปหาพอได้ครับผมครับเดี๋ยวจะตามมาให้พี่น้อง FC ครับผม
ค่ะ
เลขเด่นหรือเลขตั้งหลัก เลขวิ่งหรือว่าเลขบนต้องมาครับหรือว่าพอจะใส่เข้ามาเลข ไม่มาด้วยกันครับผม
ค่ะ
งวดว่างหันเพิ่นก็ให้4 5 6 7ครับผม กะเขากับ4กับ6มานำกันครับผมลงลาง ครับผม แต่ว่าบนกะไปเข้า7หลักร้อยครับผม
ค่ะ
กะตามมาให้พี่น้อง FC ทุกเซียนเด้อครับผมทุกๆเซียน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ ต้องทยอยลงเรื่อยๆเนาะครับผมตามคำขอของพี่น้อง FC ก็ บ่ให้เผลอบ่ให้พลาดจักเซียนหรอกครับผม
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นถามมาอีกสิถามเก่ามาเชียร์ในคลิปนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเก่ามาเชียร์เอา พอเพิ่นมาลงในช่องเก่ามาเชียร์ค่ะ พอพรปรีดาเป็นจั่งใดเพิ่นถามมาแล้วดิหลายท่านเลย
ครับ พอพรปีดาเนาะครับผมงวดว่างหันก็บ่ได้ลงเลขพอได้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวเก่ามาเชียร์ก็จะนำเสนอครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เด่นอมตะก็เอามาให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เด่นอมตะพอเขาเด้องวดว่างหัน
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งให้ในไลน์ค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียร์บ่ได้ตาม
ครับผมต้องขอโทษขออภัยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางประกอบหลายๆเซียนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาครับผมไปเบิ่ง เลขของแม่ FC หนองจอกกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมนี่เด้อครับผม ซ้ายมือก็คืองวดวังหันเนาะพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์นำเสนอครับผม ครับ8 1 8กับ1นี่เป็นหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะบนครับผมมากับมา8แต่ว่า ไปเป็นหลัก10ครับผม สำหรับหน่วยล่าง3กับ4ครับผม ครับ เพิ่นกะ เน้นให้ก็คือ8ได้อครับผมบนล่างเพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับ งวดวันที่1 ธันวาคมครับผมแม่น้องจอกเพิ่นก็มีเลขหลักหน่วยบนก็คือ2กับ0ครับผมครับ แม่ก็เน้นให้ก็คือ2นะครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์ขีดเส้นใต้แป๊บหนึ่งครับผม ครับ แม่เน้นให้2เนาะพี่น้องเนาะครับผม เน้นเพราะแม่เน้นให้2แล้วก็มี0อีกตัวหนึ่งครับผมครับ สำหรับ หลักหน่วยล่างครับผม6กับ7ครับพี่น้องเนาะแม่ก็ ให้มาว่างไว้ทั้ง2ตัวเลยครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิ่งครับผม หลักหน่วยบนเน้น2ครับผม หลักหน่วยล่าง6กับ7ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ก็สำหรับแนวทางเลขของแม่ก็นี่ละพี่น้องเนาะให้พี่น้อง FC หาหลักสิบมาประกบเบิ่งเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภครับผม ครับ อีกเสี้ยนหนึ่งเด้อครับผมก็คืออาจารย์ตรงเตงเนาะพี่น้องเนาะก็รอให้อาจารย์ โทรกลับมาคือเก่าครับผม อาจารย์ก็บอกในคลิปอยู่ครับพี่น้องเนาะงวดวังหันเพิ่นก็ว่า ถ้าได้แล้วเพิ่นก็จะส่ง หรือว่า โทรมาหาเองครับผมครับ ก็รอเด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขอาจารย์ตรงเตงครับผม งวดวังหันเพิ่นก็ ให้กับเขาอยู่นะพี่น้องเนาะเพิ่นให้วิ่ง6ครับผม วิ่ง6ล่างครับผมโดยเฉพาะเลขล่างครับพี่น้องเนาะอย่าเผลออย่าพลาดครับผม เลขในตารางเพิ่นก็เดินดีครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้เป็นเลขแม่หนองจอก หรือว่าแม่ FC หนองจอกเด้อครับผม ครับ ก็ขอขอบพระคุณเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมบ่ว่าน้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์พารวยครับผม ขอบพระคุณเด้อครับพี่น้อง FC ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์มาครับผมให้ตามเส้นนั้นหรือว่าอาจารย์นั้นอาจารย์นี้เนาะพี่น้องเนาะบางครั้งเก่ามาเชียร์ก็อาจจะ บ่ได้ตามเพิ่นก็อาจจะ หลุดไปแน่ครับผมก็ ขอบพระคุณที่พี่น้อง FC คอมเมนต์ให้ไปตามจริงๆนะครับผมครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับผมก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับผมทุกๆงวดเนาะพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่1ธันวาคมก็ขอให้ ถูกหวยรวยเงินบ่ว่า2ตัว3ตัวครับผม ครับหรือว่าได้รางวัลใหญ่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับเอาพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขแม่ FC หนองจอกอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม พี่น้องครับผม นี่แหละครับผมขวามือก็คืองวดนี้เนาะพี่น้องเนาะหลักหน่วยบน 2 กับ 0ครับผมเน้น0เนาะ สำหรับหลักหน่วยล่าง 6 กับ 7ครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับผม เอาครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับผมงวดวันที่1ธันวาคม65สุขูสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ